ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับจากวงในที่มีทั้งเรื่องเรือดำน้ำเครื่องบินรบของกองทัพอากาศยาสามสิบเก้ากริพเพนทั้งเรือฟริเกตของกองทัพเรือ ทั้งกองทัพบกเรื่องยานเกราะสไตรเกอร์ทั้งแบล็คฮอคยุทโธปกรณ์ทางทหารเหล่านี้ล้วนแล้วเป็นงบประมาณทางทหารของไทยเราเองไม่ใช่อาวุธที่ขอบริจาคเข้ามา แน่นอนเรื่องเรือดำน้ำก่อนหน้านี้ก็ลือว่าข้างบ้านเราอย่างกัมพูชาอาจจะส้มหล่นได้เรือดำน้ำไทยที่เป็นคนจ่าย แต่ข้างบ้านได้ใช้งานฟังข่าวลือนี้แล้วก็แรกๆก็ดูรู้สึกใจหายเช่นกันนะครับถ้าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราปล่อยให้เกิดขึ้นจริงแต่ก็นึกอยู่ในใจนั่นแหละครับว่าคงเป็นไปได้ยากแบบปลอบใจตัวเองไปก่อน นึกภาพออกเลยว่าข้างบ้านคงเอาไปฝันหวานกันว่าจะได้เรือดำน้ำที่ไทยเราสั่งต่อขึ้นมาและได้จ่ายเงินไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับคงได้แต่ฝันหวานไปอะไรถ้าไม่ได้ควักเงินในกระเป๋าของตัวเองมาซื้อคงยากที่จะได้โดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่มีราคาค่อนข้างที่จะแพง อย่างเรือดำน้ำ ต่อให้เรือดำน้ำมือสองก็เหอะ มันก็ยังแพงอยู่ดี ฝันไปก่อนไทยเราคงไม่เสียค่าโง่ขนาดนั้นละครับโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ระหว่างกองทัพเรือกับบริษัทผู้ผลิตจีนก็ได้เริ่มเห็นแสงสว่างแล้วตามกระแสข่าวที่ได้นำเสนอมานั่นแหละครับ ที่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกใช้เครื่องยนต์ที่ทำหน้าที่กำเนิดไฟฟ้าจากจีนผลิต ย้ำนะครับเป็นเครื่องยนต์กำเนิดไฟฟ้าไม่ใช่เครื่องยนต์เรือดำน้ำ เพื่อให้โครงการเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ที่ไทยเราได้สั่งต่อจากจีนได้เดินหน้าต่อซึ่งการที่ไม่สามารถนำเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู สามเก้าหก จากเยอรมันมาใส่ได้ก็ทำให้เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ได้หยุดชะงักไปจนกลายเป็นเรื่องคาราคาซังกันมาหลายปีถึงเวลาที่บิ๊กอ้วนผู้ที่บอกว่าตนไม่ได้เป็นคนเซ็นสัญญาแต่ก็ต้องมาแก้ไขปัญหาให้จบ โดยขีดเส้นไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีคำตอบออกมาชัดเจนแน่นอนสำหรับโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำสำหรับโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำถือเป็นโครงการในฝันของกองทัพเรือ ไทยเรานะฮะมากกว่าครึ่งศตวรรษหลังจากปลดประจำการเรือดำน้ำยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทั้งสี่ลำแรกของไทยเรานั่นคือเรือหลวงมัจฉานุเรือหลวงวิษณุเรือหลวงสินสมุทรและเรือหลวงพลายชุมพลในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ความใฝ่ฝันดังกล่าวบรรลุผลเมื่อคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอนุมัติโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำหยวนคลาส เอส ยี่สิบหก ที จากสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยกองทัพเรือไทยเราก็ได้ลงนามสัญญา ซี เอส โอ ซี วิสาหกิจของจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมทั้งกำหนดให้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู สามเก้าหก ผลิตจากบริษัทมอเตอร์แอนเทอร์ไบ ยูเนียนของประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ในด้านความเงียบและความเสถียรและความสามารถในการหลีกเลี่ยงการตรวจจับ แต่อย่างไรก็ตาม ความคาราคาซังนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจีนก็ไม่ได้ยอมนิ่งเฉย จึงกดดันทางไทยเราเรื่อยมาจะเอาอย่างไรกันแน่ จะเอาหรือไม่เอาเครื่องยนต์จีน ซึ่งเป็นทางเลือกเดียวที่ไทยเราเหลืออยู่ณเวลานี้เนื่องจากหากไม่เอา ก็เท่ากับว่ายอมเสียเงินที่จ่ายไปแล้วฟรีๆ เพราะกองทัพเรือไทยเราไปยอมรับสภาพแล้วว่าการที่จีนไม่สามารถส่งมอบเรือดำน้ำตามสเปคที่สั่งซื้อได้ คือตัวเรือจีน เครื่องยนต์เยอรมันนั้นเป็นเหตุสุดวิสัย ความหมายก็คือจีนไม่ได้ผิดสัญญาอะไรอีก ทั้งกองทัพเรือก็ตกลงใจแล้วว่าเรือดำน้ำเครื่องยนต์จีนก็ได้ไม่ติดใจแล้ว และก็ส่งคนไปทดสอบแล้วด้วย ทางพรรคฝ่ายค้านก็บอกเอาเถอะนะ ดีกว่าไม่เอาอะไร ทั้งหลายทั้งปวงจึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่บิ๊กอ้วนต้องเคลียร์ให้ชัด ทุกประเด็นก่อนที่จะนำเสนอเรื่องเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในขั้นตอนสุดท้าย ดังนั้นทางเลือกของไทยเราก็จะมีอยู่สองทางเลือกก็คือ ทางเลือกแรกก็คือรับเรือดำน้ำจากจีนที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ของจีนไว้ และจ่ายเงินส่วนที่เหลือให้ครบ แม้จะไม่ตรงสเปคตามสัญญาก็ตาม แต่เมื่อจีนรับประกันมั่นใจเครื่องยนต์จีนใช้งานได้ดีแน่นอน และไทยก็ไม่ได้ใช่เป็นประเทศแรกที่เป็นหนูทดลอง เพราะปากีสถานเองเขาก็รับเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ไปแล้ว และก็ไม่มีปัญหาอะไรในการได้เรือดำน้ำมาหนึ่งลำก็ให้กับกองทัพเรืออวดสัญญานุภาพก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ทางเลือกที่สองคือยกเลิกสัญญากับจีนไปแต่เงินมัดจำที่จ่ายไปแล้ว เจ็ดพัน ล้านบาทจะไม่ได้คืนมาสักสตางค์เพราะจีนไม่ได้ผิดสัญญาที่หาเครื่องยนต์จากเยอรมันให้ไม่ได้ เป็นเรื่องที่กองทัพเรือไปเซ็นรับสภาพแล้วว่าเป็นเหตุสุดวิสัย เมื่อมาทรงนี้แล้วการยกเลิกสัญญานอกจากจะเสียค่ามัดจำแล้วยังอาจจะเสียจีนฟ้องร้องค่าเสียหายตามมาอีกดอกหนึ่ง ดังนั้นดูสีหน้าแววตาของคุณภูมิธรรมตอนที่นักข่าวถามถึงเรื่องเรือดำน้ำแล้วท่านก็ตอบแบบให้คิดเองนะครับ ดูภาษากายทางสีหน้าแล้วคำตอบที่ได้ยังไงก็เรือดำน้ำก็ไปต่อแน่นอนครับ ทางข้างบ้านทำใจอกหักได้เลยที่คิดหวังว่าจะได้เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ฟรีจากจีน และที่แน่ๆการรอคอยใกล้ความจริงแล้วกับเครื่องบินรบยาสามสิบเก้ากริพเพนฝูงบินใหม่ของกองทัพอากาศไทยเราบอกได้เลยว่าข้างบ้านคงอยากจะคิดที่จะเคลมเอามากๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเคลมเอายังไง เกินที่จะเอื้อมคงได้แต่มองอ่ะ ที่พอจะเป็นไปได้นะก็ เจ สิบ นี่แหละครับนะแต่ก็แพงสำหรับข้างบ้านนะ แต่ก็อาจเอื้อมถึงนะครับด้วยราคาพันกว่าล้านต่อลำ แต่สำหรับไทยเราแล้วไม่แน่ต้นเดือนมิถุนายนนี้ ที่จะถึงนี้คงจะชัดเจนในเรื่องเครื่องบินรบยาสามสิบเก้ากริพเพน อี เอฟ มาพร้อมกับ Offset และที่แน่ๆมาพร้อมกับขีปนาวุธนะฮะ Meteor ที่ก่อนหน้านั้นทางซาบก็ได้เสนอให้หากไทยเราเลือกกริพเพนและข่าวล่าสุดทางซาบก็ได้บอกว่ามีให้จริงๆ แต่จำนวนก็ไม่ทราบนะครับ จรวดอากาศสู่อากาศพิสัยไกลแบบ Meteor ราคาประมาณลูกละราวๆ สองล้านยูโร ความจริงก็คือ Meteor นั้นไม่ได้ใหม่อะไรเลย เพราะได้รับการพัฒนามานานเกือบ สอง ทศวรรษแล้ว แม้ว่ายังไม่มีใครสงสัยเลยว่าขีปนาวุธนี้สร้างความประทับใจได้มากเพียงใด ดังนั้น Meteor ไม่เพียงแต่จะเป็นขีปนาวุธ นอกระยะสายตามองเห็นที่ดีโดยใช้เซ็นเซอร์ระดับ high-end และมอเตอร์จรวดขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังมีแนวคิดระบบขับเคลื่อนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และชาญฉลาดมากกว่า ซึ่งไม่เพียงที่จะเพิ่มระยะการยิงเท่านั้น แต่ก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพของขีปนาวุธในระยะการยิง ส่วนข่าวของกองทัพบกของเรานั้นที่แน่ๆรถลำเลียงพลยานเกราะ ล้อยางอย่าง Stryker เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก ต้องมีมาเพิ่มในกองทัพบกเราแน่ครับ Stryker เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก หรือยานลำเลียงพลทหารราบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก เป็นรถลำเลียงพลหุ้มเกราะและเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลยานยนต์ Stryker ยานลำเลียงพลทหารราบที่ให้การป้องกันระหว่างการเคลื่อนย้ายและในระหว่างการโจมตีหลัง ลงจากยานพาหนะรวมถึงสนับสนุนการยิงเจ้า Stryker เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก คันนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้า คันนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ ตัน รถยาว หกจุดเก้าห้า เมตร กว้าง สองจุดเจ็ดสอง เมตร สูง สองจุดหกสี่ เมตร หุ้มด้วยเกราะกันกระสุนขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งสามารถลำเลียงทหารราบได้ เก้า นาย พลประจำรถ สอง นาย พร้อมอุปกรณ์รบและวิ่งบนถนนลาดยาง สามารถวิ่งด้วยความเร็ว หกสิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมง โดยไม่มีเครื่องควบคุมความเร็วของเครื่องยนต์และ สามสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงกับเครื่องควบคุมความเร็วของเครื่องยนต์ สำหรับราคาของเจ้า Stryker เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก คันนี้อยู่ที่ สี่จุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท Stryker คือตระกูลของรถขับเคลื่อน แปด ล้อที่สร้างขึ้นสำหรับกองทัพบกสหรัฐ โดยจะมีจำหน่ายอยู่ สิบ รุ่นได้แก่ ยานขนส่งทหารราบ ยานของผู้บังคับบัญชา ยานอพยพทางการแพทย์ ยานสนับสนุนการยิง ยานทหารวิศวกร ยานขนส่งขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง ยานขนส่งปืนครก ยานลาดตระเวน ระบบปืนเคลื่อนที่ และยานลาดตระเวนนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมี Stryker สามารถขนส่งได้ทางพื้นดินโดยใช้รถบรรทุกหรือทางอากาศได้โดยใช้เครื่องบิน ซี สิบเจ็ด ซี ห้า และ ซี หนึ่งสามศูนย์ เครื่องบิน ซี ห้า และ ซี สิบเจ็ด สามารถบรรทุก Stryker ได้ เจ็ดถึงสี่ ลำตามลำดับ นี่แหละครับคือไม่นานเกินรอสำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองทัพไทยเราที่จะมีมาเสริมให้กับกองทัพกันแบบรอแบบหืดคอขึ้นเลยก็ว่าได้นะไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำเครื่องบินรบอย่างกิปเพนยานเกราะสไตรเกอร์เรือฟริเกตอีกสองลำแบ็คฮอคนะฮะมาแบบรัวๆเลย หรือว่าเราใจร้อนไปเองที่คิดอยากจะให้กองทัพมีอาวุธใหม่ๆทันสมัยมาประจำการในกองทัพแบบเร็ววัน